อี พี สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชากฎหมายเลือก กฎหมาย ทรัพย์สินทางปัญญา สอบวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คำถาม ข้อ เจ็ด นายวิจิตรมีอาชีพ วาดภาพขาย ได้วาดภาพสีน้ำมันรูปวิวชายทะเลตามความคิดของตนไว้อย่างสวยงาม โดยลงลายมือชื่อในลักษณะเป็นตัวเขียนอ่านได้ว่าเป็นชื่อของนายวิจิตรไว้ที่มุมขวาของภาพด้วย นายสมชายชอบภาพดังกล่าว จึงได้ซื้อไปติดไว้ที่ห้องรับแขกในบ้านของตน ต่อมาอีกเจ็ดปี นายสมชายได้ทำสำเนาภาพวาดดังกล่าว ด้วยการย่อส่วนทำเป็นบัตรสคสออกขาย โดยเอาลายมือชื่อของนายวิจิตรมาใช้เป็นเครื่องหมายการค้า และติดไว้ที่บัตรสคสนั้น ต่อมานายสมชายนำลายมือชื่อของนายวิจิตรดังกล่าว ไปยื่นขอจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้า เพื่อใช้กับสินค้าบัตรสคสนายวิจิตรพบเข้า จึงแจ้งแก่นายสมชายว่า นายสมชายละเมิดลิขสิทธิ์ในภาพวาดนั้นของนายวิจิตรและละเมิดสิทธิ์ในชื่อของนายวิจิตรจะฟ้องนายสมชาย นายสมชายอ้างว่าได้ซื้อภาพวาดจากนายวิจิตรแล้ว นายสมชายจึงมีสิทธิ์ทำสำเนาภาพวาดนั้นเป็นบัตรสคสออกขายได้ ในฐานะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ภาพวาดนอกจากนี้ ตนได้ครอบครองภาพวาดนั้นอย่างเป็นเจ้าของมานานกว่าห้าปี จึงได้ลิขสิทธิ์ในภาพวาดนั้น และนายวิจิตรไม่ได้ใช้ชื่อและลายมือชื่อนั้นอย่างเป็นเครื่องหมายการค้านายสมชายจึงมีสิทธิ์นำมาใช้เป็นเครื่องหมายการค้า และขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ชื่อของนายวิจิตรได้ นายวิจิตรจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องนายสมชาย ให้วินิจฉัยว่าข้ออ้างของนายสมชายฟังขึ้นหรือไม่ตรงกับตอบข้อเจ็ด การที่นายสมชายซื้อภาพวาดจากนายวิจิตรไป นายสมชาย ย่อมได้กรรมสิทธิ์ในภาพวาดนั้น แต่การซื้อดังกล่าว ไม่เป็นผลให้ลิขสิทธิ์ในงาน ในภาพวาดดังกล่าว อันเป็นงาน จิตรกรรม ซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ประเภทศิลปกรรมตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาตราสี่ และมาตราหกวรรคหนึ่ง โอนไปยังนายสมชายด้วย เพราะ ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นายวิจิตรได้ขายลิขสิทธิ์ในภาพวาดนั้นให้แก่นายสมชาย นอกจากนี้ ในเรื่องการได้มาซึ่งสิทธิ์ในลิขสิทธิ์นั้น พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีบทบัญญัติกำหนดไว้โดยเฉพาะแล้ว จึงจะนำเอาหลักเกณฑ์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาปรับแก่การได้มาซึ่งทรัพย์สิน ประเภทลิขสิทธิ์ไม่ได้ และพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ไม่มีบทบัญญัติใด บัญญัติให้บุคคล อาจมีลิขสิทธิ์ได้โดยการครอบครองปรปักษ์ นายสมชาย จึงไม่ได้ลิขสิทธิ์ในงาน ศิลปกรรมภาพวาดนั้นของนายวิจิตรโดยการครอบครองปรปักษ์ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองสองหนึ่งเก้า ทับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และ แปดสี่หก ทับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ การที่นายสมชาย นำเอาภาพวาดนั้น ไปทำซ้ำ โดยทำสำเนาด้วยการย่อส่วน ทำบัตรสคส จึงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ในงานศิลปกรรมภาพวาดของนายวิจิตรตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด อนุหนึ่ง และการที่ นายสมชาย นำบัตรสคสที่ทำขึ้นนั้นออกขายเพื่อหากำไร โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นบัตรสคสที่ทำขึ้น โดยละเมิดลิขสิทธิ์ของนายวิจิตร จึงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของนายวิจิตรตามมาตรา สามสิบเอ็ด อนุหนึ่งด้วย การที่นายสมชาย นำเอาลายมือชื่อของนายวิจิตรซึ่งมีลักษณะเป็นชื่อ หรือนามของนายวิจิตรมาใช้เป็นเครื่องหมายการค้า โดยติดไว้ที่บัตรสคส ที่นายสมชายทำและ นำออกขาย โดยไม่ปรากฏว่า นายสมชายได้รับอนุญาตจากนายวิจิตรบุคคลผู้เป็นเจ้าของนามก่อนนั้น แม้นายวิจิตรไม่ได้ใช้นาม และลายมือชื่อของตนอย่างเครื่องหมายการค้า แต่การกระทำของนายสมชายดังกล่าวเป็นการกระทำโดยประสงค์ จะแสวงหาประโยชน์ จากนามนี้ โดยไม่มีสิทธิตามกฎหมาย และ มิได้รับอำนาจให้ใช้นามนั้น จึงเป็นการทำให้นายวิจิตรบุคคลผู้เป็นเจ้าของนามต้อง เสื่อมเสีย ประโยชน์และต้องเสียหาย การกระทำของนายสมชายดังกล่าวจึงเป็นการ ใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่ จะให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น ซึ่งเป็นการมิชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นการละเมิดสิทธิ์ในการใช้นามของนายวิจิตร นายวิจิตรย่อมมีสิทธิ์ฟ้องนายสมชายว่า ละเมิดสิทธิ์ในการใช้นามของนายวิจิตรได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สิบแปด มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ และมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ส่วนการที่นายสมชาย นำเอาลายมือชื่อของนายวิจิตรไปยื่นขอจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้า เพื่อใช้กับสินค้าบัตรสคสนั้น ตาม พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา เจ็ด วรรคสอง อนุสี่ บัญญัติหลักเกณฑ์ ไว้ ให้นายสมชาย นำเอาลายมือชื่อของบุคคลอื่นไปจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้าได้ต่อเมื่อ ได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นแล้ว เมื่อไม่ปรากฏว่านายวิจิตรได้เคยอนุญาตให้นายสมชายใช้ลายมือชื่อของตนดังกล่าวไว้ นายสมชาย จึงไม่สามารถ นำเอาลายมือชื่อของนายวิจิตรไปยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ตามบทบัญญัติ มาตราดังกล่าวได้ ข้ออ้างของนายสมชาย ฟังไม่ขึ้นทุกข้อ